วันนี้นะครับมีอีก ตัวหนึ่งที่คนอาจจะเหมือนให้ความสนใจกัน แต่ว่ายังไม่มีใครรีวิวกันในตลาดยังไม่ค่อยเห็นกันเนาะก็จะเป็น Sumo Chronograph นี่เองเลย สวัสดีครับผมต้องนาราจาก Watches Up อีกแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปของเราที่มากันวันนี้นะก็จะบอกว่าวันนี้นะครับมีอีก ตัวหนึ่งที่คนอาจจะเหมือนให้ความสนใจกัน แต่ว่ายังไม่มีใครรีวิวกันในตลาดยังไม่ค่อยเห็นกันเนาะก็จะเป็นซูโม่นะครับที่เป็นซูโม่ตัวใหม่นะครับก็จะเพิ่งออกมาปี 2019 2020 นี่เองนะครับก็จะเป็น Sumo Chronograph นี่เองหรือเขาเรียกกันโมโคโนโมโคโนนะน่าจะเคยได้ยินกันนะสำหรับคนที่มีความสนใจแล้วก็เล่นเจ้าไซโก้อยู่ทุกวันนี้นะจะบอกงี้ครับว่า สำหรับเจ้าตัวโมโคโนตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น base ซูโม่เลยคือเป็นซูโม่ชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามีความแตกต่างไป หลายอย่างเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะฮะก็ผมจะมีทั้งหมด 3 สีใน generation นี้ที่มันออกมาครับคือสีดำสีน้ำเงินแล้วก็จะเป็น Black Limited นะฮะก็จะเป็นสีเป็น Black Edition เนาะซึ่งตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ดู เจ้าตัว คลาสสิกกันก่อนนะตัวธรรมดาก่อนนะตัวนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะดูผิวเผินเหมือนซูโม่แต่ดูอีกมุมนึงก็ให้มันเหมือน Solar Chronograph นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูผ่านทางกล้องเล็กตัวนี้นะไอ้กล้องซูมตัวนี้นะฮะก่อนอื่นนะจะคุยกันถึงเรื่องสเปคก่อนตัวนี้จะเป็นซูโม่นะครับซึ่งเป็นโม่ chronograph นะฮะแล้วก็ ตัวนี้นะครับขนาดตัวเรือนจะเท่ากับซูโม่เลยเป็นเคสเดียวกันเป๊ะๆนะครับคือขนาดตัวเรือนประมาณ43มิลตัวเรือนทำจาก stainless steel นะครับสายเป็น stainless steel แล้วก็สายเหมือนเดิมนะครับเป็น double lock ด้านหลังนะครับแล้วก็รวมถึงตัวนี้นะครับก็จะมีหน้าที่เป็นหน้าใหม่เข้ามานะครับก็จะเป็น chronograph จับเวลาได้นะครับตัว bezel ต่างๆเนี่ยจะเหมือนโม่ Gen 3หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวพรายน้ำต่างๆก็จะเหมือนโม่ Gen 3แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมี chronograph เข้ามาตรงกลางก็ดูหน้าอลังการขึ้นสวยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะมันจะมีทั้งหมด3สีสีที่1คือสีดำนะครับสีที่1คือสีดำ นะครับและสีที่2คือสีน้ำเงินนะซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยโดยปกตินะซูโม่หรือซามูไรหรือรุ่นอะไรก็ตามที่ออกดำคู่น้ำเงินมาเนี่ยมันจะเป็นสายสแตนเลสเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้นะฮะมันจะเป็นสายยางสีดำมาซึ่งเป็นสายยางตัวใหม่นุ่มๆแล้วนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะ buckle ของสายจะเป็นสีเงินมาอย่างนี้นะครับก็ถือว่าสวยมากนะเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าใกล้ๆกันหน่อยดีกว่าว่ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างก็ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นเขียนโซล่าชัดเจนตรงนี้เนาะจะมีเขียนโซล่านะครับแล้วก็ มีเขียน Made in Japan ตรงนี้ด้วยเห็นไหม Made in Japan มันเล็กมากๆนะไม่มั่นใจว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะแล้วก็ประมาณนี้นะครับนี่คือด้านข้าง นะครับนี่คือด้านหลังนะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันชัดๆเลยดีกว่า นะครับด้านหลังมีเขียนอะไรบ้างนะ นี่ครับก็ จะดำน้ำ 200 เมตรนะครับ จะเป็น Made in Japan นะครับ จะเป็นมีรหัสมันมีเป็น Sapphire Crystal นะ ก็โม่ตัวนี้จะเป็นกระจก sapphire แล้วนะครับ จะเป็นโม่เหมือนโม่ Gen 3 เลยนะครับ คือผมเข้าใจว่าเขาน่าจะ base จากโม่ Gen 3 มานะครับ และตัวสุดท้ายที่อยากให้ดูก็คือตัวที่มันเป็น Limited Edition นะ ตัวนี้จะเขียนเป็น Limited Edition ชัดเจนเลยนะ เป็น Black Limited Edition นะ เป็น Limited สีดำนี่เองนะครับ ก็อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะเขียนตรงนี้ชัดเจนมาก ๆ เลย Limited Edition เห็นไหมฮะ โดยที่ตัวนี้จะผลิตทั้งหมด 3,500 เรือนนะฮะ ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ ถือว่าหายากอยู่นะครับ วันหนึ่งน่าจะมีอนาคตตัวนี้นะครับ จะเป็นสีดำทั้งเรือนเลยนะครับ ไอตัวขอบ bezel เนี่ยจะเป็นสีแบบสีครีมครีมนะครับ คลาสสิกคลาสสิกหน่อย แล้วก็เป็น PVD ดำด้านนะตรงนี้ เรียกว่าสวยมากนะครับ สวยเลย สายยางก็เป็นสายยางดำและที่สำคัญนะ buckle ก็จะเป็น buckle ดำเพื่อรับกับเจ้าตัวนาฬิกาด้วยนะครับ มาว่ากันที่สเปคกันเลยนะ ตัวนี้ต้องบอกว่า หลายๆคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบเว้ย แบบซูโม่ออกใหม่มาอะไรเงี้ยตื่นเต้น แต่ว่าบางคนก็มีกระแสลบออกมาค่อนข้างเยอะนะ ก็ตามนักวิเคราะห์ต่างๆ เขาก็มองว่าแบบซูโม่ปกติเนี่ยมันเป็นเครื่อง auto มันเป็นเครื่องพวก 6R15 6R35 ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องที่ประสบความสำเร็จสูงมากของไซโก้ทำไมถึงเอาซูโม่มาออกเปลี่ยนราคาไอ้เปลี่ยนตัวเรือนตัวเครื่องไปนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับใช่แล้วนะครับมันมาพร้อม chronograph มันไม่ได้เป็น auto chronograph แต่ประการใดนะครับแต่มันมาพร้อมกับเครื่อง V192 นะซึ่งเป็นเครื่องโซล่านี่เองนะครับก็จะเป็น solar chronograph แต่นะครับแต่เป็น solar chronograph ที่ดีกว่า solar chronograph ทั่วๆไปที่เรารู้จัก ปกตินะมันจะเป็น V175 ตัวนี้มันมาเป็น V192 ซึ่งเป็นเครื่อง solar chronograph ตัวท็อปที่สุดของเขานะชั่วโมงนี้นะครับมันก็จะสำรองพลังงานดีขึ้นนะครับให้แสง sensitive ต่อแสงมากขึ้นสะสมพลังงานได้มากขึ้น เดินตรงขึ้น ความเสถียรในนาฬิกาสูงขึ้น แล้วก็จับเวลาได้ละเอียดยิบมากๆนะฮะผมอยากให้ดูเรื่องของการจับเวลานะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องใกล้กันเลยนะครับตอนจับเวลาเนี่ยตัวนี้นะครับ เข็มวินาทีจริงนะมันจะเป็นเข็มวินาทีตัวนี้นะครับตัวเล็กตัวนี้นะครับมันก็จะเดินตึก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 ตามสไตล์เครื่อง chronograph quartz นะพอกดปุ๊บจับเวลา เข็มวิที่เป็นเข็มจับเวลาเห็นไหมมันเดินเหมือน auto เลยครับเนี่ยคือพลังของเครื่อง V192 คือเข็มที่เป็นเข็ม chronograph จับเวลาตรงเนี้ยฮะมันเดิน smooth ตรืดอย่างนี้มานะฮะแล้วกรณีที่ กด pause นะครับกดเด้งกลับนะ มันตีนุ่มมากเห็นไหมตีนุ่มปักเข้าเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าก็เป็นหนึ่งในกิมมิคเล็กๆเนาะสำหรับเครื่องตัวนี้ที่ออกมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับไซโก้เนี่ยเขาภาคภูมิใจกับการผลิตเครื่องแบบโซล่าเพราะเขามองว่ามันคือพลังงานสะอาดจริงๆนะครับเป็นพลังงานที่มันเหลือเฟืออยู่บนโลกใบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าคนชอบอะไรใหม่ๆ ชอบรถขับรถแบบไฟฟ้านะครับก็แนะนำมาเป็นพวกนี้ได้ แต่ถ้าคนชอบแบบขับรถเครื่องแบบคลาสสิกต้องเป็นเครื่อง NA ไม่มีเทอร์โบนะก็ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะเพราะว่ามันก็จะมีฟังก์ชันเล่นสนุกมาแล้วก็ที่สำคัญนะฮะมันเป็นเครื่องควอตซ์แล้วนะครับมันจะเป็นเครื่องระบบไฟฟ้ามันก็จะไม่เหมือนกับ mechanic เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น Seiko Sumo Chronograph นะฮะเดี๋ยวใส่ให้ดูกันนิดๆหน่อยๆเป็นกิมมิคดีกว่านะมันก็ใส่แล้ว character คล้ายซูโม่มากแต่มันจะมีความคมความแหลมของ chronograph มานะฮะเข้ามาทำให้แบบดูแบบดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นเนี่ยฮะ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็สีดำตัวคลาสสิกเขานะครับก็นี่นะครับ สวยเสริมอีกนิดนึงนะครับเพื่อเป็นสุดท้ายแล้วไหนๆคนก็จะได้เห็นกันชัดเจนที่สุดเลยนะครับผมมี Sumo Gen 2 Sumo Gen 3 และ Sumo ตัวนี้นะครับเรียกว่าตัวนี้เนี่ยหลายๆเซียนเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยมันคือ Sumo Gen 4 หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่มีใครตอบได้นะอ่ะนี่นะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวนึงนะนี่ประมาณนี้นะครับเป็น Sumo 3 generation นะครับจะเป็น Gen 2 Gen 3 แล้วก็เป็น Gen Chrono นะ ก็จะมีความแตกต่างกันไม่มากก็น้อยเนาะ Chrono มันก็จะดูแบบว่าคมกว่านะมันจะดูแบบว่าดูมีลูกเล่นเยอะกว่าเท่านี้นะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับตัววันนี้ก็จะเป็น Sumo Chrono นี่เองนะครับหลายๆคนก็ตัดสินใจซื้อกันอยู่ใช่ไหมนะครับราคานะครับที่เปิดในช็อปนะครับจะอยู่นะครับถ้าเป็นตัวสีน้ำเงินนะจะอยู่ 24,500 25,400 บาทนะครับเรียกได้ว่าราคาเนี่ยก็ถูกกว่า Sumo Gen 3อะเนาะแล้วก็ถ้าเป็นตัวสเตนเลสอาจจะแพงขึ้นมานิดหน่อยนะหลักพันนะครับแล้วก็ตัว Black Limited ก็จะแพงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับและที่สำคัญนะ Sumo ทุกตัวทุก generation นะครับเป็นผลิต Japan ทั้งเรือนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ มี value ที่สูงขึ้นของเขานะไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปกับ Sumo Chronograph นะหวังว่าจะตอบคำถามหลายๆคนที่ถามมากันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะอย่าลืมกด follow กด subscribe กดกระดิ่งไว้สำหรับ channel YouTube ของ Watches Up ของเรานะฮะแล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมไปติดตามกันผมจะมีไลฟ์ที่ Watches Up ทุกวันประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับเพจ Watches Up ใน Facebook นะไปเจอกันที่นู่นได้เลยสวัสดีครับ